ทีมส่งประจำที่เลยครับ ประจำที่เลย สวัสดีครับยินดีนะครับที่คุณ สนใจ และกำลังจะชม เทปวิดีโอนี้ สถานที่ที่เราถ่ายเป็นสถานที่เดิม สถานที่นี้ก็คือ บ่อหนอนใช่ไหมครับของโกบีฟาร์มอ้าวสวัสดีครับพี่บุญทรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับบุญทรงพุงดิน จะเล่าอะไรครับเนี่ยพี่บุญทรงจะเล่าอะไรเนี่ยนี่มันกี่วันแล้วเนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่ปี
อันนี้50 วัน
อ๋อโอ้ย
เดียว 50 วัน
นี่เป็น30 วัน
โอ้ยนี่ไม่ใช่
30 วันเนาะเอางี้ดีกว่า
ครับวันหนึ่ง 30 วันผมก็จะว่าเนี่ยไปร่อนไปนั่นไปเข้า
เอาเงี้ยพิมพ์ส่งบ่อนู้นบ่ออะไรบ่อนู้นเนี่ยสุดท้ายมุมนู้นน่ะบ่อนู้นน่ะบ่ออะไร
นะ
บ่อนู้นน่ะ
แป้ง
บ่อแป้งทำไมต้องมีบ่อแป้งในนี้
ครับ แช่ไว้แล้วก็
แช่แป้งแช่แป้งเพื่อให้มันนุ่ม
แช่น้ำไว้ นุ่มแล้วก็มาให้
แช่แป้งเพื่อให้มัน
นอน
ไม่เหนียวไม่ข้นไม่นืด ไม่เป็นผงให้มันนุ่ม
นุ่ม
แล้วก็เอามาฟีดหนอนมาให้อาหารหนอนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ สต็อกมีสต็อกอยู่ในนั้นเนาะก็คือมีสต็อกอาหารนั่นเถอะ
ครับ อาหาร
ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆหรือผู้สนใจคนอื่นไม่มีแป้งมีอย่างอื่นได้ไหมมีขี้เค้ก
มี
มีขี้เค้กมีเศษอาหาร
กากมะพร้าวขี้เลื่อยอะไร
มี ขุยมะพร้าวกากมะพร้าวมีอะไรเราก็ไปเก็บขยะมานั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าชุมชนหนึ่งต้องการที่จะกำจัดขยะเราก็ทำบ่อไว้แบบนู้นใช่ไหม
เก็บมาครับ ครับ
ก็เอาขยะมารวมกันในบ่อหรือจะตีผงตีป่นหรือไม่ตีก็ได้แต่ก็มาหมักรวมกันในบ่อใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ขี้ไส้เดือนหรือใส่เวิร์มทีหรือใส่จุลินทรีย์หรือใส่ EM เพื่อไม่ให้มีกลิ่นใช่ไหมครับ
ครับ
จากนั้นปุ๊บมันก็เละๆใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เอามาให้เป็นอาหารของใครครับพี่ทรง
หนอน
ทำไมต้องเอามาให้หนอนกิน ให้ไส้เดือนกินก่อนได้ไหม
ไม่ได้ต้องให้หนอน
ไม่ได้มันร้อนเนาะ
มันร้อนต้องให้หนอน
ไส้เดือนจะตายต้องให้หนอนกินทยอยให้หนอนกินหนอนกินไวกว่าไส้เดือนแต่พอมันกินเสร็จมันเหลือส่วนหนึ่งค่อยเอาไปให้ไส้เดือนกินใช่ไหมมันก็จะเย็น
แบบตะกี้แบบตะกี้เดี๋ยวก็จะไปให้
ไอ้นี่ 30 วันลองตักให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับ พี่ส่งยินดีให้เพื่อนดูไหม
ดีเราไม่รังเกียจ
ยินดีนะที่เขาอยากรู้นะ
นี่ครับ
นี่ยินดีเลยที่อยากรู้ยินดีที่ให้ความสนใจ
นี่ 30 วันแล้วมันแก่นี่มันจะเดินออกอย่างนี้
ยินดีที่จะดูต่อไปแต่ถ้ารังเกียจก็ ผ่านเลยนะ
นี่ลงปั๊บมันก็ต้องอย่างนี้ครับนี่
อ๋อ
ใกล้
นี่
30 วัน
หนอนเนี่ยเป็นหนอนเก่าหรือว่าหนอนใหม่หรือว่าหนอนชุดเดิมหรือว่าหนอนมันตายเป็นแล้วหนอนที่เราเลี้ยงมันตายเกิดตายเกิดกี่รุ่นแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไม่รู้กี่รุ่นนะ
ไม่มีไม่รู้กี่รุ่น
แต่ในความทรงจำหรือในความคิดของเราคิดว่าหนอนนี้มันไม่ได้ไปไหน
เป็นหนอน
คิดว่าหนอนนี้ยังอยู่ในห้องนี้ตลอดไปแต่ความจริงหาใช่อย่างนั้นไม่ความจริงมันคือชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบรอบที่ผ่านไปแล้วเป็นอาหารไก่ไปแล้ว
ในห้องนี้ เป็นรอบ
ตายไปแล้วเป็นดักแด้ไปแล้วเป็นปุ๋ยไปแล้ว เป็นอย่างอื่นไปแล้วแต่ไอ้พวกนี้มันมาได้ยังไงอ่ะมันเหลือได้ไงพี่ผู้ชม
นี่กันใหม่มันขึ้นก็แบบนั้นแหละมันจะ
ไม่แล้วมันมาได้ยังไงอ่ะทำไมมันไม่หมดไปสักทีล่ะ
ใกล้ใหม่ มีบทเฉพาะไทย
ก็มันตายไงอายุมันแค่50 วันมันก็ควรหมดสักทีดิทำไมมันยังอยู่อย่างนี้ล่ะ
ครับ พอละ
เพราะเรามีวิธีที่จะ
ครับ
ให้มันอยู่ได้
วนเวียน
วนเวียนเขาเรียกว่าอะไรหมุนเวียน
หมุนเวียน
เป็นวัฏจักร แล้วคนเราล่ะตายแล้วก็กลับมาหมุนเวียนอยู่ในบ้านหลังเดิมได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะไปรู้ไปตรงไหน
เอาตายแล้วเมียมันเอาผัวใหม่เลย
ครับ
งั้นอย่าเพิ่งตายนะพี่ส่งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเมียมันเอาผัวใหม่นะ ป้อมอ่ะ แต่ว่าหนอนพวกเนี้ย ตัวที่ตายก็ตายไปตัวที่ไข่ทิ้งไว้ก็เอากลับมาวนเวียนเป็นลูกหลานหนอนต่อไป อยู่อย่างเงี้ย เป็นรอบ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 ไปใช่ไหม
รอบครับ
นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ไอ
จะบอกไหมครับอันนี้ก็วนเวียนหนอนมากัน
เราลองตักบ่อนี้หน่อยนะแต่ว่าแต่ละบ่ออายุไม่เท่ากันนะว่ามันจะไข่ออกมาไม่พร้อมกันใช่ไหม
ครับอันนี้พร้อมกัน
อ๋อพร้อมกันลองตักดูหน่อยสิ นี่ไง นี่ไงโอ้ยหนอนทั้งนั้นเลย หนอนทั้งนั้นเลย เสร็จแล้วก็ มีตัวเล็กด้วยมีตัวดักแด้ด้วยมีอะไรด้วยเต็มไปหมดเลย
ลองแบบนี้ดำๆมันก็ตายออกอย่างนี้นี่
อ๋อ เป็นอย่างนั้นไป
นี่ตั้งแต่เวลาเอามามันจะพูดกันก็อยู่เดียวอย่างนี้แหละวนเวียน
อ๋อดักแด้
ครับนี่ ตัวใหญ่มันออกเหลือตัวเล็กก็ว่าให้ไก่
ลองตักตัวนี้มาให้หน่อยนี่ตักนี้ใส่สีดำมาในตรงนี้ดูหน่อยดิสีดำอ่ะเอาดักแด้มาดูนะเอาสีดำ นี่ขอบสีดำสีดำใส่นี่มาโชว์หน่อยดิเอามาโชว์ตรงนี้ บ่อแมลงวันลาย มีพอแล้วครับพอแล้วครับ พี่ทรงอธิบายหน่อยดิทำไมมันสีดำมันโดนแดดเนี่ยไม่เห็นโดนแดดแล้วไม่ดำอ่ะ
ไม่รู้จัก
ปกติอ่ะจะดำได้มันต้องแดดก่อนนะ อันนี้นี่ไปตักที่ไหนมาครับเนี่ย
อันนี้บนทางเดิน
อ๋อมันเดินออกมา
อันนี้มันเดิน
มันเดินออกมา มันสีดำแล้วนะสีดำแล้วก็50-60
สีดำ
วันแล้วสิ
นี่
แต่อันนี้สีเหลือง
ต่างกันเลยครับนี่ สีเหลืองต่างกันเลย
สีเหลืองมาทางนี้หน่อยดิทางนี้หน่อยเนี่ยสีเหลืองกับสีดำต่างกัน
ครับ ต่างกันนี่
อันหนึ่งสีเหลืองอันหนึ่งสีดำ
แต่มันรุ่นเดียวกัน
อ๋อรุ่นเดียวกัน
ครับ
อันนั้นไม่กินอาหารละมั้งสีดำอ่ะ
ไม่กินนี่ก็ไม่กินนี่มันจะออกดำนี่ เห็นไหมนี่
อ๋อ
มันที่ออกอะเขาไม่กิน
เลี้ยงยากไหมคุณส่งเลี้ยงยากไหม
ถ้าคนรู้วิธีมันก็ไม่ยากถ้าคนไม่รู้วิธีมันก็เลี้ยงลำบากหน่อยนึง
นี่จะบอกว่าตัวเองเป็นผู้รู้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็ทำนองก็ไม่รู้ไม่เก่งก็พอรู้
ก็พอรู้ก็พอรู้พอรู้
ครับ
รู้อยู่ว่าเอาอะไรให้มันดีอะไรให้มันไม่ดีใช่ไหม
ที่รู้ก็มาจากเฮียช่างยาน
เคยไหมแบบไม่รู้จักแล้วเอาอะไรให้มันกินแล้วมันตายทั้งหมดเลย
เคยที่แรกเคยคือกัน
มันตาย
พอผักเวลาไปเอาผักมาอะไรเป็นยาเป็นอะไรเงี้ยที่เขาฉีดยาใส่ใบผักอะไรก็ฉีดยาดินมาให้หนอนออกไปกิน
แสดงว่าผักที่ตลาดเนี่ยเวลาเขาเอามานะนี่เราก็ไม่ได้ไปเอาจากไหนเราก็ไปเอาจากตลาดสดมาใช่ไหม
ครับ ครับ
มียาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
พอมาให้หนอนกินหนอนตายเกลี้ยงเลยทั้งบ่อเลย
ครับ
ลองนึกสภาพดูนะครับ ในบ่อเนี้ยทั้งบ่อเลยอ่ะ มีหนอนเป็นล้านๆตัวนะตาย
ไม่กี่คนไม่รู้กี่ล้าน
ยืดตายหมดเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่เข้าใจว่ามันทำไมมันตายไหม
ตายครับ
เข้าใจไหมว่ามันทำไมมันตายตอนนี้
ที่นี่เรื่องมาที่นี่เราก็รู้เอา
เข้าใจแล้วที่มันตายเพราะว่ามันเป็นอะไรยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงครับ
แต่เนี่ยทำไมมันถึงไม่ตายก็แป้งที่เขาทำขนมจีนเนี่ยเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรเลยเขาก็บอกอย่างนั้นนะ
แต่ เขาไม่ใส่เราใส่คนซื้อเขาไปกินสารกันบูดที่ไหลนั่นเลย
มันก็จะตายดิแมงก็ตาย
ครับ มันตาย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมันเป็นอะไรอะ ระบบที่มันกรองสารพิษให้เราไหม อย่างนั้นแหละเนาะ แล้ว รู้สึกยังไงอะเลี้ยงหนอนทุกวันคือมันไม่หมดไปสักทีอะ มันควรมากขึ้นหรือว่ามันควรหมดหรือว่ายังไงครับ
มันก็มาขึ้นแล้วก็ลองพี่น้องใครสนใจก็ติดต่อมาอะไรอยากลองอยากอะไร อย่างนี้
เราให้เฉพาะคนอยากลองใช่ไหม
ครับ
อ๋ออยากลองถ้าใครไม่อยากลองไม่ต้องลองนะ
อยากลองก็ ครับพอมันจะเสีย แต่คนอยากลองอยากอะไรก็ติดต่อเสียเวลา
จะเสียเวลาใช่ไหม เสียเวลาแต่ถ้าคนอยากเรียนรู้อยากลองเราก็พร้อมสนับสนุนนะ
อะไรเนี่ย ครับ
สนับสนุนการเรียนรู้เพื่ออะไรอ่ะ ดีหรือไม่ดี
ไม่ดีทำอาหารที่ใส่ปุ๋ยน่ะ ให้เป็ด
เป็ดก็กินได้เหรอ
กินได้หมู ข้าวกับข้าวแบบหัวอาหารหมูที่เขาต้มสมัยโบราณน่ะ
โอ้สมัยโบราณเขาทำยังไงอาหารหมูอ่ะต้มไอ้หยวกกล้วยเหรอ
ผักขม ที่ หยวกกล้วยแล้วก็ หยวกกล้วยแล้วก็ผักขมสับสับสับ
แต่นี่ใส่เข้าไปเลยใช่ไหม
ใส่ยานาง ครับแล้วก็ผงอันนี้ใส่เข้าไปเลยไม่ต้องเยอะใส่เหมือนล้ำมันน่ะล้ำที่เราไป
อ๋อกินดี
ข้าวกินดี
กินดีก็ประหยัดเนาะ
ประหยัดวัวก็กินกับหญ้า
อ๋อเอาไปคลุกกับหญ้าผงหมอผงหนอนเนี่ยเอาไปคลุกกับหญ้าให้วัวกินวัวก็กินเหมือนกันนะเนี่ย
นอน กินดี
เข้าท่าแฮะ เข้าท่าดี
กินหนอนที่พวกผมนี่กินดีอะไรก็กินดี
ก็ กูมีฟาร์มคาดหวัง ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ อยากให้พี่น้องชาวไทย ที่มีความสนใจนะเรายินดีไหมเรายินดีที่จะถ่ายทอด ความรู้เล็กๆน้อยๆ หรือองค์ความรู้ที่เราพอจะมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนเนาะ
สอนไป สอนไปเรื่อยๆ
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเราจะถ่ายทอดอย่างไม่มีความลับเลยจะบอกหมดเลยคุณจะเลี้ยงยังไงจะทำยังไงแล้วก็เอาไปพัฒนาต่อยอดวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ฟาร์มน้อยฟาร์มมากฟาร์มไม้หรือคุณจะกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนนั้นเรายินดีนะ แต่สิ่งที่เรา
อยากที่จะ
มีความภาคภูมิใจคือขอให้คุณสำเร็จนะสำเร็จแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตหรือมีชีวิตที่อยู่กับเกษตรอินทรีย์แล้วก็
ที่อยากให้พี่น้องอ่ะที่เลี้ยงไก่
ประหยัดใช่ไหมประหยัด ถ้าถึงตอนนี้ถามว่าพี่บุญส่งเนี่ยสามารถเลี้ยงหนอนด้วยตัวเองเนี่ย ก็ถือว่าพอตัวนะ
พอตัวพอ
คิดว่ารู้แล้วนะ
รู้มาจากใครจากเฮียจากอะไรเขามันสอนผมมาผมก็รู้
พอตัวแล้วนี่ถ้าเป็นนักมวยนี่ก็คือว่าชกได้นะ
ครับ รู้ได้
ขึ้นชกได้เลยสบายใจหายห่วง
โค้ชสั่งมาโค้ช
โอเคครับพี่บุญส่งลาเพื่อนๆก่อนครับวันนี้
ก็มีมา วันนี้พูดเรื่องกลับไปมา
บุญส่งปุงดินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน